สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะวันนี้ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวสั่ง ก๋วยเตี๋ยวซื้อเขาเข้ามาค่ะ สั่งเข้ามาค่ะ เป็นแต่ว่าเรามาลวกเส้นใส่เอง ไม่เอาเส้นเขาเพราะว่าเส้นเขามันจะ มันจะอืดค่ะ มันติดกัน นี่ค่ะ เอามาเอาเส้นเจ้าของลวกใส่แล้วกับผักบุ้งนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่ลูกชิ้นเพิ่มลูกชิ้นเข้าไปค่ะ กับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ทั้งพริกทั้งอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นน้ำตกเนื้อ อืม พอใช้ได้อยู่ค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พี่น้อง ทั้งไก่ทั้งไก่ ไทยต่างประเทศนำค่ะ มาค่ะแซ่บๆ อืม ชิ้น อร่อย รู้สึกว่าโต๊ะสูงไป อืม น้ำตาลเป็นก้อนพี่น้องค่ะ เส้นเล็กนะคะ อืม บ่ได้ผักมากค่ะ บ่เอามาจังอย่างนะพี่น้องค่ะ ว่ามีแต่ผักอย่างอื่นไม่มีโหระพาค่ะ อืม อร่อยค่ะ แคบหมูก็มีแต่บ่ได้เอามานำ สั่งเนื้อเปื่อยเพิ่น ได้แบบ เนื้อ <laughs> ชิ้นเล็กๆน้อยๆเพิ่น อืมขอโทษเลยล่ะ สุภาพ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เพิ่นให้หัวไชเท้ามานำ น้ำซุปเพิ่น บ่ได้ใส่ถั่วงอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าบ่มักถั่วงอก บ่มักถั่วงอกใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ เป็นบางคน บางคนเพิ่นก็กิน ก็สิมีผู้บ่กินคือกันอยู่ค่ะ ไม่งอก ไม่ผักไม่งอกค่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยว เนาะ เนื้อเปื่อยชิ้นน้อยๆ บางชิ้นก็ไขมันหลายค่ะ บ่สะใจคือเนื้อแถวแถวบ้านเราค่ะ แถวภาคอีสานเราค่ะ แซ่บ เนื้อแถวบ้านเรา อืม หืม เนื้อเปื่อย โอ้ย แซ่บ อืม แซ่บพี่น้องค่ะ ขอโทษหลายๆ เผ็ด เหี่ยแตกเหี่ยแตนค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งหวานค่ะ แซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้นค่ะ เส้นเล็กแซ่บๆน้ำเป็นน้ำน้ำตกเพิ่นใส่น้ำตกมาให้ค่ะ ก็แซ่บค่ะสิเหลืออยู่บ่หลายค่ะเหลือเป็นน้ำมันนะคะมันเพิ่นแบบว่าน้ำมันหลายค่ะ สั่งเพิ่นเฮาบ่ได้เฮ็ดเองค่ะ ก็ ขอบคุณในการรับชมของพี่น้องทุกคนค่ะเพื่อนๆพี่น้องที่น่ารักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ